สวัสดีครับ สวัสดีคณะครูทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอยจะพาทำปพกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ที่บอยอัปโหลดให้ขึ้นในเพจของ ในกลุ่มของงานวัดผลโรงเรียนเรานะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาทำของลูกเสือก่อนนะครับ ให้ครูนะครับไปโหลดมาจากเพจนะครับ หรือถ้าเกิดไม่สะดวกก็มา ก๊อปปี้เอากับบอยก็ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อครูเข้ามาในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแล้วนะครับ ก็ให้ครูไปตั้งค่าอื่นๆต่างๆก่อน ตรงนี้ที่จริงมันจะต้องขึ้นว่าตั้งค่า แต่ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับโปรแกรมนะครับ มาตรงสีเหลืองตรงนี้นะครับ อันดับแรกที่เราจะต้องเข้าไปก็คือเราไปกรอกข้อมูลพื้นฐานก่อนครับ ตรงนี้ครับ อ่าพอเรากรอกข้อมูลพื้นฐานสิ่งที่เราจะต้องกรอกก็คือข้อมูลโรงเรียน ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าวันที่หนึ่งมกราของอ่า ปีการศึกษาของเราเนี่ย มันตรงกับวันที่อะไร ไม่ใช่วันที่หนึ่งมกราปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เป็นหกสิบเนาะที่ เราเปิดภาคเรียนมาภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ทั้งประถมและมัธยมเราจะทำแบบนั้นหมดเลย นะครับ แต่ของประถมเนี่ยบอยพูดในเรื่องของประถมก่อนเพราะว่าของมัธยมเนี่ยเราได้ทำให้ไปแล้ว ก็คือครูที่ทำมัธยมเนี่ยจะรู้เรื่องหมดละ แต่ว่าประถมนี่มันจะแตกต่างตรงที่ว่าเราจะต้องทำทั้งสองเทอมตอนนั้นก็คือมันเพิ่งมาใหม่นะครับ แล้วก็ให้มัธยมเพิ่งทำก็เลยอยากให้ประถมเนี่ยทำย้อนหลังนิดนึงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับกำหนดวันที่หนึ่งมกรานะครับ ตรงกับวันอาทิตย์เนาะที่แล้ว ตัวนี้ให้ให้ครูเปลี่ยนเป็นระดับประถมครับ อ่าประถมศึกษาชั้นปอะไรนะครับ อย่างเช่นปหนึ่งอ่าปหนึ่งแล้วก็คลิกปหนึ่งห้อง หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งถึงสองครับ ถ้าเป็นประถมปีการศึกษาสองห้าหกศูนย์เปลี่ยนไปแล้วถูกต้องนะครับ เราเริ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยภาคเรียนที่หนึ่งตั้งแต่วันที่เปิดเรียนนั่นแหละครับ วันที่เท่าไหร่ นะครับ วันที่เท่าไหร่เราเริ่มกิจกรรมเราต้องดูได้ว่า มันตรงกับวันพุธหรือวันพฤหัสนะครับ อ่าสมมุติว่าวันนี้วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันตรงกับวันพุธนะครับ เราเริ่มวันนี้ใช่ไหมครับของปีนั้น เปิดเรียนมาวันที่สิบหกพฤษภา นะครับ แต่ว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยเริ่มวันพุธแต่ว่าเป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วก็มาเลือกตัวนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ ดำเนินกิจกรรมให้ตรงกับวันพุธนะครับ เอ๊ะบอยไม่มั่นใจว่าของประถมนี่วันอะไรอ่ะสมมติว่าตรงกับวันพุธนะครับหนึ่งคาบต่อสัปดาห์แน่นอนนะครับ ส่วนในภาคเรียนที่สองล่ะเราเริ่มเมื่อไหร่นะครับอันนี้เราไม่ได้เริ่มพฤษภานะ อ่าภาคเรียนที่สองเนี่ย เปิดเรียนอะไรพฤศจิกาเนี่ย อ่ะสมมุติก่อนนะครับบอยบอยไม่ได้เช็คพอทำแล้วก็เลยรีบเลย นะครับ เอ่อแล้วก็มากำหนดตัวนี้ครับ ภาคเรียนที่สองตุลา พฤศจิกามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา อ่าสงสัยเป็นพฤศจิกาเนาะเดาๆก่อนนะครับ อ่าพฤศจิกาตรงกับวันอะไรเหมือนกันนะครับเป็นกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะครับเรียนที่อาคารอเนกประสงค์บ้างสนามเด็กเล่นบ้างนะครับครูที่ปรึกษาก็เป็นครูเรานะครับเป็นครูประจำชั้นเลยนะครับ อ่าสำหรับประธานกิจกรรมลูกเสือเนี่ยเป็นครูธีรพันธ์นะครับ รองประธานเป็นอ่านภัสวรรณนะครับครูทะเบียนบอยนะครับสุริยันกาคาแล้วก็ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครูมนัสวิทย์นะครับผู้อำนวยการเป็นแบบนี้ นะครับวันอนุมัติจบไม่ใช่ตุลานะครับ มันจะเป็นมีนานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอตัวนี้ทำไว้ก่อนถ้าเกิดใครอยากทำเดี๋ยวมันรอกำหนดตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่แน่นะครับอาจจะมาเปลี่ยนภายหลังก็ไม่ว่านะครับครูประจำชั้น อืม ถ้า ถ้าให้ง่ายขึ้นนะครับก็ถ้าจะทำเป็นฟอร์มเนาะ อย่างป หนึ่งเนี่ยให้วิชาการประถมเออวิชาการประถมนะครับทำเป็นฟอร์มก่อนแล้วก็ใส่ตัวเนี้ยยาวมาเลย อ่าใส่ยาวมาเป็นครูป หนึ่งถึงอะไรใส่ให้ครบนะครับ นะ ครูประจำชั้นใส่ครบเหมือนกับปพห้าของเรา อันนี้ชื่อนักเรียนเราก็ก๊อปมาใส่เลยนะครับ อ่าชั้นนี่ ก็ลากได้เลยนะครับอันนี้คือเราดำเนินการเสร็จละในส่วนนี้เราก็กดเซฟครับ อันดับต่อไปมาตรงที่ อ่าพอเราเสร็จปุ๊บปกกิจกรรมมันก็เป็นแบบนี้ครับอ่าเราเช็คปกกิจกรรมได้ นะครับต่อไปเรามา น่าจะมาบันทึกกิจกรรมก่อนไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับแบบบันทึกกิจกรรมแล้วก็มาเลย เป็นแผนของเราตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่ง อ่าภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ย วันมันจะขึ้นมาอัตโนมัติครับอาจารย์ ครูครับมันจะขึ้นมาอัตโนมัติแล้ววันนี้เราสอนอะไรสอนอะไรใครเป็นผู้สอนเราเขียนไม่ครบยี่สิบคาบนะครับ พอภาคเรียนที่สองล่ะเราก็มาคลิกตัวนี้ครับ กิจกรรม ระดับประถมภาคเรียนที่สองปุ๊บอ่าเช่นกันเราก็บันทึกครับ บันทึกมาให้ครบอ่านะครับ เนี่ยมันจะคลิกแบบนี้ของประถมแต่มัธยมเนี่ยเขาจะคลิกแค่ภาคเรียนนี้ นะครับเขาจะคลิกภาคเรียนนี้พอภาคเรียนที่สองเขาก็ ทำต่อได้เลย นะครับบันทึกตรงนี้ต่อได้เลยแต่ส่วนมาก อของมัธยมนี่เขาจะ แยกแยกแยกไฟล์เลยนะครับแต่ประถมไม่แยกนะฮะประถมจะอยู่ภาคเรียนที่หนึ่งภาคเรียนที่สองอยู่ด้วยกันแบบนี้ครูบันทึกให้ครบนะครับว่าครูสอนอะไรไปนะครับตามหลักสูตรของลูกเสือเนตรนารีระดับ ประถมระดับป หนึ่งเนี่ยจะต้องสอนอะไรบ้างมันจะมีแผนแล้วก็มีหลักสูตรอยู่นะครับให้ครูไปให้ทำให้สอดคล้องกับหลักสูตรด้วยนะครับต่อไปเช็คเวลาเรียนเช่นกันนะครับเวลาเรียนภาคเรียนที่หนึ่งมันก็จะขึ้นมานะฮะ อ่า มันก็จะขึ้นมาครูก็เช็คถ้าขาดลามาสายก็เช็คนะครับแต่อันนี้จะเป็นภาคๆนะครับ ปุ๊บอ่าภาคเรียนที่สองครูก็มาตรงนี้นะครับเช็คให้ครบเลย แค่นั้นเองนะครับ ในเรื่องของการกรอกข้อมูลตัวนี้นะครับส่วนมากมันก็จะเหมือนเหมือนกันเพื่ออะไรเพื่ออะไรเราก็ดูในหลักสูตรนะครับ ส่วนการรายงานเราไม่ต้องรายงานส่วนบุคคลนะครับมันเปลืองเรารายงานแค่แค่แบบเดียวเลย ก็คือ รายงานแบบเป็นเล่มเพื่อที่เราจะเข้าเล่มของใครของมันก็คือหนึ่งแล้วก็มาที่ปกครับ ปกเนี่ยสิ่งที่เราจะปริ้นปริ้นปกหนึ่งปก นะครับปริ้นปกหนึ่งปกนะตั้งค่าหน้ากระดาษดีๆอันนี้หน้ากระดาษหล่นมาแล้วเราต้องไปตั้งค่าใหม่ นะครับ ปกอะไรอีกนะครับเช็คกิจกรรมนี่ปริ้นหน้านี้ก่อนครับปริ้นภาคเรียนที่หนึ่งพอเราจะปริ้นภาคเรียนที่สองเราก็มาคลิกตัวนี้แล้วก็ปริ้นภาคเรียนที่สองด้วยนะครับสิ่งที่เราจะต้องปริ้นนะครับต่อไปบันทึกกิจกรรมภาคเรียนที่หนึ่งปริ้นออกมาภาคเรียนที่สองปริ้นออกมานะครับ ต่อไปกรอกข้อมูลตัวนี้ครับแล้วก็ปริ้นออกมาเหมือนกัน นะครับปริ้นออกมานะฮะแล้วก็เข้าเล่มส่วนรายงานตัวนี้เราไม่ต้องนะครับอันนี้เป็นรายงานส่วนบุคคลของนักเรียนนี้มันจะ เหมือนรายงานเข้าไปใน ให้ครูประจำชั้นอีกทีนะครับนี่เราไม่ต้องนะครับ สำหรับในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแนะแนวหรือว่าเป็นอีกอันนึงอะไรนะชุมนุมก็จะเหมือนกันครับ นะครับโอเคนะสงสัยอะไรเราดูอีกทีอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับเผื่อใครอยากจะทดลองทำก่อนเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้มันชัดเจนกว่านี้ครับขอบคุณครับ